เรานี้คือสื่อภาคประชาชน เราสื่อบนคลื่นเสียงเสรีภาพ เรายึดมั่นในสิทธิทุกฉบับ เรายอมรับเงื่อนไขที่ออกมา เราสร้างสรรค์ผลงานสู่มวลชน เราทุกคนส่งข่าวกลางภาษา เราสำนึกเทิดไทยองค์ราชา เราสรรหาสื่อดีส่งออกไป4 ปีแล้วที่เรามารวมกลุ่ม4 ปีทุ่มความรักอันสดใส4 ปีนี้สภาเราเดินก้าวไกล4 ปีได้ ร้อยรักสามัคคี คนหลังใหม่ช่วยไทยให้สร้างชาติ คนหลังใหม่ไม่คลาดมีศักดิ์ศรี คนหลังใหม่ผู้น้อยขอทำดี คนหลังใหม่ วันนี้สื่อดีจริง ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การประชุมใหญ่สามัญประจำปีพุทธศักราช 2558 ของสภาเครือข่ายสื่อภาคประชาชนแห่งชาติด้วยความยินดียิ่งสื่อภาคประชาชนแห่งชาติเกิดจากการรวมตัวกันของผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงภาคประชาชนจากสมาคมชมรมต่างๆทั่วประเทศไทยร่วมกันทำงานสื่อสารมวลชนจากอุดมการณ์ที่ว่า สื่อโดยประชาชนถึงประชาชนเพื่อประชาชนกว่า10 ปีในหลากหลายชื่อองค์กรจนในที่สุดได้จัดตั้งเป็นองค์กรรวมที่มีชื่อว่าสภาเครือข่ายสื่อภาคประชาชนแห่งชาติเมื่อวันที่ 5 สิงหาคม พุทธศักราช 2558 โดยมี นายกนกศักดิ์ ลิขิตไพรวัลย์เป็นผู้ก่อตั้งพร้อมทั้งเป็นนายกสภาคนแรกและคนปัจจุบัน การดำเนินงานของสภาเครือข่ายสื่อภาคประชาชนแห่งชาติในการประชุมใหญ่สามัญประจำปีพุทธศักราช 2558 ซึ่งได้รับพลเอกณพล คชแก้วผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพบกในฐานะประธานที่ปรึกษาสภาเครือข่ายสื่อภาคประชาชนแห่งชาติเป็นประธานเปิดการประชุม ได้ณโอกาสนี้ ผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ผมนายกนกศักดิ์ ลิขิตไพวัน กรรมการบริหาร สภาเครือข่ายสื่อภาคประชาชนแห่งชาติ ขออนุญาตเรียนรายงานวัตถุประสงค์ในการจัดประชุมใหญ่สามัญประจำปีพุทธศักราช 2558 ของสภาเครือข่ายสื่อภาคประชาชนแห่งชาติเพื่อกรุณาทราบโดยสรุปดังนี้ การประชุมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ เพื่อสรุปการดำเนินงานในรอบปีที่ผ่านมา
คณะกรรมการประจำอำเภอสมาชิกและท่านผู้มีเกียรติที่เข้าร่วมประชุมสามัญประจำปีพุทธศักราช 2558 การเปิดการประชุม ประจำปี พุทธศักราช 2558 ครั้งนี้ ท่านทั้งหลายครับ ในที่ประชุมแห่งนี้ ล้วนแต่เป็นท่านผู้ที่ทำหน้าที่ในฐานะเป็นสื่อมวลชน อนาคตของท่านทั้งหลายที่นั่งอยู่ณที่นี้คงไม่ใช่แต่เพียงเป็นสมาชิก ของสภาเครือข่ายสื่อภาคประชาชนแห่งชาติแต่เพียงอย่างเดียวแต่จะเป็นอย่างไรนั้นภายใต้การที่เราได้ทำงานร่วมกันกับคณะกรรมการบริหารและท่านนายกสภาเครือข่ายสื่อภาคประชาชนแห่งชาติจะได้นำมาบอกจะได้นำมากล่าวให้ท่านได้ทราบว่า ในอนาคตนั้นท่านคือใคร ท่านทำงานเป็นสื่อมวลชนก็จริงแต่สื่อมวลชนไม่ใช่อยู่แค่เพียงที่เป็นอยู่ปัจจุบันนี้แต่จะต้องมีการเข้าสู่การทำงานและได้รับสิ่งที่เป็นความงดงามแห่งชีวิตเป็นชีวิตเล็กๆที่ยิ่งใหญ่เป็นชีวิตเล็กๆที่มีคุณค่าสื่อภาคประชาชนแห่งชาติณบัดนี้ครับ
กราบขอบพระคุณนะคะคุณเอกพล คชแก้วค่ะประธานที่ปรึกษาสภาเครือข่ายสื่อภาคประชาชนแห่งชาตินะคะในโอกาสต่อไปยังต้องขอเรียนเชิญท่านนะคะเพื่อขึ้นมาถ่ายภาพนะคะรวมไปถึงมอบนะคะของที่ระลึกให้กับคณะกรรมการด้วยนะคะ
เรียนเชิญครับ ดำเนินงานแล้วก็ได้ สร้างประเทศสร้างชาติให้มีความเข้มแข็งด้วยการทำหน้าที่ของสื่อนั่นเองนะครับ โอกาสนี้นะครับต้องขอเรียนเชิญนะครับผู้ได้รับมอบเสื้อสามารถนะครับท่านแอร์แวร์บินดอมิตนะครับกรรมการประจำจังหวัดปัตตานีครับเรียนเชิญครับ
ที่คอยให้คำแนะนำนะคะ
ใช่ครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นบุคคลที่เข้มแข็งนะครับในการสร้างความเข้มแข็งให้กับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยนะครับ เพราะว่าสื่อมวลชนวันนี้นะครับก็ได้เดินทางมาทำข่าวให้ พวกเรานะครับแล้วก็ถือว่าเราได้เผยแพร่ถึงความเข้มแข็งที่เกิดขึ้นนะครับ
เมื่อมีการรวมพลังกันแล้วนะคะก็ต้องนำไปใช้ในการสร้างสิ่งที่ดีงามนะคะอย่างในเรื่องของการช่วยกันแก้ปัญหาไม่ว่าจะเป็นปัญหายาเสพติดหรือความไม่สงบใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่าการเมืองเศรษฐกิจสังคมต่างๆนะคะรวมถึงการส่งเสริมเรื่องราวของความพอเพียงด้วยในโอกาสนี้เรียนเชิญทุกท่านถ่ายภาพร่วมกันนะคะ
ใช่ครับ นะครับ โอกาสนี้นะครับเรียนเชิญท่านรักศักดิ์นะครับได้ขึ้นมาถ่ายภาพร่วมบนเวทีแห่งนี้ด้วยนะครับแล้วก็ได้รับมอบ
ขออนุญาต ใช่แล้วค่ะซึ่งธุรกิจเพื่อสังคมนั้นสามารถที่จะถูกนำมาใช้นะคะในการประชาสัมพันธ์เชิงรุกเพื่ ส่งเสริมนโยบายของรัฐบาลได้หลากหลายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศิลปวัฒนธรรมการท่องเที่ยวหรือเรื่องของการส่งเสริมค่านิยม 12 ประการ การต้องการให้คนไทยรู้รักสามัคคีซึ่งสำคัญมาก
ไม่เอาเข้าบัญชีเลยแม้แต่บาทเดียว ไม่เข้ากระเป๋ากรรมการ ไม่มี เลยแม้แต่บาทเดียวที่จะเอาไปใช้จ่ายนอกลู่นอกทาง ผมทำอย่างนี้มาตลอดระยะเวลาที่ ทำสภา ผมจึงมั่นใจว่า สภาของเราจะก้าวหน้าไป กราบขอบคุณท่านผู้มีพระคุณโดยเฉพาะท่านพลเอกณพล คชแก้ว เป็นนายทหารผู้น่ารักเป็นนายทหารนักยุทธศาสตร์ เป็นนายทหารที่ไปเป็นประธานเปิดการประชุมให้เราทั้งหมด 11 ครั้งรวมครั้งนี้เป็นครั้งที่ 12 ตบมือให้ท่านอีกครั้ง ผมนำเรียนต่อไปนิดหนึ่งสำหรับท่านที่ปรึกษา ผมให้กรรมการไปเชิญที่ปรึกษา โดยนำหนังสือไปให้ท่านเซ็นรับกลับมา ทุกคน ผมจะปรึกษาท่านผมจะเชิญท่านมาผมไม่ใช่ตั้งที่ปรึกษาเพื่อ ให้เป็นเกียรติยศเท่านั้น แต่จะปรึกษาจริงๆพร้อมนะขอบคุณมากขอบคุณกรรมการเข้มแข็งของเราครับจังหวัดทุกจังหวัดครับขอบคุณมากๆเลยนะแล้วเชิญรับทานกาแฟ นะเดี๋ยวเข้ามาตอนไหน นะไม่เอาขอนานหน่อยขอสัก20ขอ20 นาทีนะพี่น้องนะดื่มกาแฟกัน20 นาทีไปสมัครไอ้ชั้นหนึ่งขึ้นมาทายผมหน่อยนะพี่น้องนะ แล้วใครที่ยังไม่สมัครสหกรณ์เนี่ยสหกรณ์เนี่ย100อ่ะ100สมัครหน่อย นะ สหกรณ์น่ะ และก็โพลีเฮิร์บเขียนใบสมัครให้หน่อย
มันจะได้มีประโยชน์ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ทิ้งไปไหนไง คือท่านนายกสภาเครือข่ายสื่อภาคประชาชนแห่งชาตินะครับ ท่านกนกศักดิ์นะครับ แล้วก็ท่าน เลขาธิการนะของสภานะครับ ผมได้มาร่วมงานกับท่านก็รู้สึกว่ามันภูมิใจนะฮะเห็นความยิ่งใหญ่ของสภาเครือข่ายนะครับ ที่โตวันโตคืนนะฮะเป็นที่ยอมรับของ องค์กรต่างๆนะครับ วันนี้เห็นแล้วประทับใจฮะ4 โมงเย็นนี้ไม่ต้องอยู่กันนะฮะผมว่า <laughs> ขอบคุณมากครับ
สภาเครือข่ายสื่อภาคประชาชน แห่งชาติรวมพลทั่วทั้งเมืองไทย ร่วมกันทำธุรกิจผูกพันใกล้ชิดอย่างมั่นใจ สมาชิกได้รับบริการ ด้วยจิตอาสาสนับสนุน เอื้อเฟื้อด้านทุนเป็นงบประมาณ ในเรื่องของการจัดหานานาสินค้าและบริการช่วยประสานงานให้เสร็จเร็วไวสคสช ชื่อย่อสภา สมาชิกมาด้วยสมัครใจ มีหลัก ปฏิบัติ ซื่อสัตย์โปร่งใส ไม่ขัดกฎหมายจริงใจในคำสัญญา สภาเครือข่ายสื่อภาคประชาชน แห่งชาติรวมพลเพื่อพัฒนา ทั้งวิทยุทีวีทำการแต่ดีเป็นหน้าตา นายกสภาขอรับประกัน สคสช ชื่อย่อสภา สมาชิกมาด้วยสมัครใจ มีหลัก ปฏิบัติ ซื่อสัตย์โปร่งใส ไม่ขัดกฎหมายจริงใจในคำสัญญา สภาเครือข่ายสื่อภาคประชาชน แห่งชาติรวมพลเพื่อพัฒนา ทั้งวิทยุทีวีทำการแต่ดีเป็นหน้าตา นายกสภา ขอรับประกัน